สวัสดีครับ อ้ำมีดหมอนะครับ วันนี้ก็นำมีดหมอทรงปืนหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านดูนะครับ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่ 12 นิ้ว ใบอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ สวยงามครับเล่มนี้นะครับ เท่มาก จะลักษณะคล้ายๆกับด้ามของปืนนะครับ คนสมัยก่อนเขาจะชอบพกกัน เหมือนปืนเลย ทรงมีความคล้ายปืนเหมือน ปลายกระบอกปืนเลยนะครับ แต่เป็นมีดนะครับ มีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม อายุก็จะอยู่ที่100 ปี เป็นด้ามไม้ฝักไม้ มีร่องรอยตามการใช้งานบ้าง แต่ก็สภาพสวยครับ เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ นี่ครับด้านใน ใบมีดยังอยู่ในสภาพที่ดีและสมบูรณ์นะครับ สนิมไม่มีกินเลย อักขระลวดลาย ลึกคมชัดเจน เก่าๆเดิมๆครับผม สภาพดีครับเล่มนี้ ท่านใดสนใจโทร 0647210959 นะครับ โทรมาคุยมาถามกันได้ครับผม นี่นะครับ ลักษณะสวยงามและเท่มาก บางคนจะรู้จักในชื่อของมีดทรงจิ๊กโก๋นะครับ เนี่ยครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับกระบอกปืนนะครับ แต่เป็นมีด ฝักของเขาจะเป็นไม้นะครับ ซึ่งก็มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับ และเก่าๆเดิมๆ ไม้มีรอยแตกนะครับ เนื่องจากความเก่าและแห้ง เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เกิดจากการใช้เครื่องมือเพื่อให้เกิดความเก่านะครับ แต่เป็นร่องรอยของกาลเวลา ร่องรอยของธรรมชาตินะครับ
หนูจะต้องเตาตลอดเลย
สภาพใบมีดสวยงามสนิมไม่กิน
อะไร บ่เห็นเลย
สนิมไม่กินเลยครับ มีดอายุ100 กว่าปีนะครับ สวยงามเดิมๆครับผม ฝักเดิมด้ามเดิม น่าเก็บน่าสะสมครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับผม พยายามจะให้ดูชัดๆนะครับ สวยงามสภาพดีครับ นอกจากพุทธคุณดีแล้ว เล่มนี้ยังมีความเท่ในตัวด้วยนะครับ ทั้งสวยทั้งเท่ทั้งพุทธคุณดีนะครับผมเล่มนี้ หายากเหมือนกันครับ น่าเก็บน่าสะสมอนาคต ราคาต้องพุ่งกว่านี้แน่นอน ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาหาผมได้ 0647210959 LINE แอด Facebook ผมก็มีนะครับ จะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ สวยๆแบบนี้ แป๊บเดียวครับ
อ๋อเหนื่อย
ต้องเจอเจ้าของเร็วนะครับเล่มนี้ สวยงามครับสวยงาม ความยาวก็กำลังพอดี 12 นิ้วนะครับ เฉพาะใบจะอยู่ที่ 7 นิ้ว เท่ๆ สวยๆ แท้ๆ เดิมๆ นะครับ นี่ครับ นำมาให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ ความเก่าของฝักนะครับ ความเก่าของฝักของด้าม แต่หวายเนี่ยผมจะรัดไว้ใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นการยืดอายุการใช้งาน ถ้าเราไม่รัดไว้ซะเลย
รอเกียร์
ฝักก็อาจจะเสียหายได้นะครับ ต้องเอาไปรัดไว้ ก็เลยจะเป็นรัดหวายใหม่นะครับ แต่ฝักเดิมด้ามเดิม ทุกอย่างเดิมๆนะครับ เพียงแต่แค่รัดหวายให้ใหม่เฉยๆ ไม่มีผลต่อพุทธคุณ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ